ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วของเดือนอะไรแล้วนะ มีนาคม <sighs> เรามาถึงเดือน 3 กันแล้วอย่างรวดเร็ว เดือนนี้ของเรามีทั้งหมด 7,040 บาท ที่จะแยกซอง Sinking Fund นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ช่องรอก่อน อันนี้ก็เหมือนเดิม แลกแบงค์รอเรียบร้อย แล้วก็มามีแบงค์50โอเค อันนี้อยากโชว์ก่อน พอดีได้ไปช็อปซองใหม่มาซองหนึ่ง จากคิโนคุนิยะ ราคาแอบสูง แต่ว่าสวยมากเลย เขามีแบบปั๊มทองด้วยนะ เห็นไหม คือดีมากเลย แล้วก็แบบรู้สึกเห็นแล้ว spark joy นะคะ ก็เลยจะต้องจัดมาสักหนึ่งอัน แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นซองที่เราใช้อยู่ อันไหนดี โอ้สวยมากเลยอะ กระดาษดีมาก ที่เหลือเก็บไว้ก่อน เผื่อมีโอกาสได้เอาไปใช้กับที่อื่น ใส่เข้าโอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนซองนะคะ ย้ายซอง เอาอะไรดี นี่ดีกว่า เพราะอันนี้ยังสวยอยู่ อันนี้รู้สึกธรรมดานะ ใช้ไปนานๆแล้วเบื่อ เอาเงินทั้งหมดออกมาแล้วก็ใส่อันใหม่ ว้าว แอบเยอะอะไรเนี่ย คอร์สเรียนเหรอ ว้าแต่คอร์สเรียนเดือนนี้พิมพ์ปรับให้ลดลงแหละ เพราะว่าพิมพ์มีกิจกรรมบางอย่างที่เป็นกิจกรรมค่อนข้างใหญ่ในชีวิตนะคะ คือการเรียนต่อนั่นเอง ซึ่งการเรียนต่อนี้ก็จะทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำกิจกรรมย่อยๆอื่นๆอีกแล้วปึ๊บ แต่เราก็ยังจะพยายามหาเวลาทำคลิป YouTube ต่อไป อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยของเดือนมีนาคม เหมือนเดิม อันที่เป็นซองออนไลน์แยกหมดแล้ว ซองลงทุนแยกแล้ว เหลือเป็นเอาอันไหนก่อนดี Holiday ก่อนดีกว่า Holiday ซอง Holiday มีอัปเดตด้วยนะ เพราะว่าล่าสุดพิมพ์เอาเงินออกไป10,000เอาไปซื้อเงินเยน เพราะว่าเงินเยนมันถูกอะตอนเนี้ย ก็เลยซื้อเก็บไว้ Holiday เดือนนี้ได้ 1,000 บาท ปึ๊บ เพราะว่าตอนนี้ซอง Holiday เราอยู่ประมาณ 30,000 นะ ใช่ไหม ที่นับล่าสุด บวก 1,000 คิดว่าหลังจากเดือนหน้าจะเริ่มแบบ ใส่ซอง Holiday กลับมาเป็น 2,000 บาทเหมือนเดิมแล้วนะคะ เผื่ออนาคตเร็วๆนี้ปีหน้าหรือเปล่าจะได้ไปเที่ยวไหมนะ ไม่รู้ แต่มีความรู้สึกว่าใกล้แล้ว โอเค ต่อไป ไม่มี ไม่ได้อัปเดตซองอันนี้ โยกะ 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 400 โยกะเปิดให้ไปเล่นแล้ว ไปเล่นมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายแบบว่า <laughs> ต้องใช้เวลาปรับจูนอย่างแรง กอบแกบไปหมด แต่ประเด็นที่กังวลคือ เขาเหมือนอัปเดตการ ค่าคอร์สอะเขา แต่ก่อนเขายังให้เวลานานใช่ป่ะเพราะโควิดอะแต่ตอนนี้ถ้าซื้อไว้อะมันอยู่ได้แค่แบบเดือน2เดือนเองอะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงต่อเดี๋ยวขอคิดก่อน ต่อไป Google 60 บาท Google 60 บาท อ้าว แบงค์อันนี้ละกัน แบงค์ร้อย แล้วก็ ทอน 40 แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ก่อนนี่คิดไม่ได้นะคะว่าทำยังไงให้แบบว่าพอดี อ๋อ ก็ทอนเงินจากข้างในซองสิ <laughs> ง่ายเลยทีนี้ ทำไมคิดไม่ได้ อ่ะ บวก 60 Google ยังไม่เก็บ Google เก็บเงินวันไหนวะ เหมือนใกล้แล้ว อ๋อ นี่นะคะ พิมพ์เขียนวันที่ต้องจ่ายบิล จุลาย วันที่ 10 ยังไม่ถึง อีกไกลอยู่ ปั๊บ เกินผ่านไป คันว่า 80 บาท แบงค์ร้อยเหมือนกันอะ ปึ๊บ วันนี้ก็จะเป็นการถ่ายแบบ one shot เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคอมยังไม่สามารถตัดต่อได้เหมือนเดิม เราก็จะพยายาม one shot ให้ได้สั้นที่สุด 80 ลดลงมาจากแต่ก่อนแล้ว เพราะว่ามีคนแชร์เพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงนะคะ ลดลงไปตั้ง100เนี่ย ต่อเดือนนะ เห็นปะ เออ สุดยอด ต่อไป อันนี้ครบแล้ว ใช่ไหม ใช่แล้ว ปั๊บ Gift ของขวัญ ได้ 1,000 บาท ขอแบงค์ย่อยดีกว่า 1,000 รู้สึกช่วงที่ผ่านมาก็ ให้ของขวัญเยอะอยู่นะ เพราะรู้สึกว่าเงินในซองนี้ร่อยหรอนิดนึงอะเหลือแค่นี้เอง แต่ก่อนคือแบบหนา ดูสิ ให้อะไรไปเนี่ย อ๋อ น้องรับปริญญาแล้วให้น้องเยอะ โอเค เข้าใจแล้ว ของเดือนนี้บวก 1,000 บาท ปกติกิฟต์เราให้ 2,000 ใช่ปะ แต่เดือนนี้ให้ 1,000 เดียวเพราะว่า เดือนนี้เดือนเกิด Pymm แล้วทีนี้ ก็เลยเอาเงินอีก 1,000 อะไปลงตรง donation แทน เพราะกะว่าจะทำบุญอะไรที่แบบว่าเยอะกว่าปกตินิดนึงนะคะ โอเค ต่อไปคอร์สเรียนรวมๆ 2,500 บาท ลดลงมาแล้ว แต่ก่อนนี่คือแบบ 4,000 กว่าบาทเลยใช่ไหม เดือนนี้ 2,500 ปึ๊บปึ๊บ คอร์สเรียนเราก็ยังเยอะอยู่ นะ เดี๋ยว เร็วๆนี้ต้องเอาเงินออกไปจ่ายค่าธรรมเนียมในการเรียนนะคะ บวก 2,500 ใช้เยอะอยู่นะ เงินเข้าเยอะก็จริงแต่ก็ใช้เยอะ ต่อไป MacBook 2,000 เท่าเดิม เราอยากจะมีระเบียบวินัยเกี่ยวกับ MacBook เพราะว่าเราก็อยากได้ของใหม่เร็วๆ 1,500 แล้วนะ 4 1,900 พอดีไหม 80 พอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลย สองอันนี้ก็เป็นซองแถม สวยงามของ Terry Bird นะคะ เขาชอบแจกช่วงอั่งเปา เอ้ย ช่วงตรุษจีนนะ แต่เขาจะขับๆนิดนึงอะ ขับๆนิดนึง ขออนุญาตเรียงให้สวยหน่อยดีกว่า เริ่มหนาแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะต้องแตกแบงค์สลับแบงค์ เดี๋ยวนะ ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวลองนับแบงค์พันดูสิ หนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12,000 12,000 13,000 14,000 14,500 หนึ่ง 600 700 800 900 15,000ประมาณ 15,000 กว่าๆ โอเค กำลังคิดว่าจะอยากจะ turn คอมเก่า แต่ก็คือยังงงๆว่าถ้า turn คอมเก่าไปก่อนแล้วข้อมูลเก่าจะถ่ายโอนมาเครื่องใหม่อย่างไร เข้าใจ feel ปะ <laughs> แล้วคือถ้าหากซื้อเครื่องใหม่ไปเลยก็ไม่สามารถใช้เงินเก่า turn สิ เพราะเหมือนเขาให้มาเป็นแบบเป็นโค้ดคูปองลดราคาเครื่องใหม่อะ เดี๋ยว Pymm ต้องไปศึกษาต่อก่อนนะเรื่องเนี้ย เพิ่งจะคิดเพิ่งจะนึกขึ้นได้เมื่อเร็วๆนี้ว่ายังไงกับเขา ยังไม่ได้จดใช่ไหม บวก 2,000 นี่นะคะ มีระเบียบมาก ครบทุกเดือนอยู่นะ ยังไม่เกเร แต่เดือนนี้ช็อปเยอะมากจริงๆอะ เดือนเกิดด้วยไง เราก็รู้สึกแบบมีอารมณ์อยากซื้ออะไรให้เหมือนแบบ เป็นของขวัญตัวเอง แต่มันก็เริ่มจะเยอะ <laughs> เยอะเกินกว่าจะเป็นของขวัญแล้วไหมนะ เหมือนเป็นข้ออ้างมากกว่าแล้วตอนเนี้ย โอเค ดังนั้นเราต้องหยุดพัก โอเคค่ะ เดือนมีนาก็ประมาณนี้ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้เลย แล้วก็อนาคตก็จะพยายามทำติดต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะทำหัวข้ออื่นเพิ่มเติมคือการเงินเกี่ยวกับคู่รัก ก็คือคนสองคนแล้วอะไม่ใช่คนเดียวอย่างที่ Pymm ทำอะนะ เพราะว่าสังเกตเห็นคนรอบข้างบางคนเขาก็มีปัญหาเรื่องการเงิน ไม่รู้จะแบ่งยังไงนะ ซึ่งจริงๆมันก็มีเคล็ดลับนิดหน่อยอาจจะช่วยได้นะคะ ไว้มีโอกาสจะทำให้ดู สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ